ผิวไม่ใส รู้ไหมอะไรซ่อนอยู่ สิ่งตกค้างฝังลึกไง Neutrogena Deep Clean Foam ลงลึกกว่า ตรงเข้าขจัด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของสิ่งสกปรกตกค้าง สะอาดหมดจด ไม่มีอะไรซ่อน ผิวเด้ง สุขภาพดีจริง ต้อง Neutrogena
ตามหาไอติมวอลกันใหญ่ เพราะมีรหัสลุ้นรางวัล รางวัลก็คือ Line Friend กินติมวอลรุ่น Line Friend ด้วยรหัสที่ฝาหรือไม้ ส่งมาที่ Line วอลกินติมกันลุ้นมือถือซัมซุงและพรีเมียม Line Friend แจกทุกวันหมดเขต สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ริ้วรอยไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราสื่อสารกับเซลล์ผิว และสั่งให้ฟื้นบำรุงตัวเองได้ Elise Miracle Pearl Lift Face Serum มีนวัตกรรม Advanced Pore Booster ให้เซลล์ผิวดูตึงกระชับ ช่วยคืนความกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ดูอ่อนเยาว์ มหัศจรรย์แห่ง Face Serum มี Advanced Pore Booster ใช้แล้ว เด้งเลย
Elise.